สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้น้องไนท์ครับผม น้องไนท์ซีวิตเซอร์ครับ วันนี้จะมาทำยากลให้พี่น้องดู FC ดูครับ สวัสดีครับ นี่ครับ ตังแบงค์ร้อยครับ แบงค์เดียวครับผม ดูไม่มีอะไรครับ ดูครับ มันไม่มีอะไรครับ ดูครับ นี่ นี่ครับ เป็นแบบนี้ครับ ดูครับ ครับผม ใครดูคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งครับ โอเค เดี๋ยวดูครับ นี่ครับ ตังแบงค์ร้อยครับ นี่ครับ ในตัวเหลือตังค์อยู่100เดียว เนี่ยครับ ในตัวเหลือตังค์อยู่100เดียว คือนี่ครับ ผมจะมาทำคลิปเล่นๆ ใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ ดูไปเรื่อยๆครับ ครับผม ผมไม่ได้พูดเยอะพูดพร่ำทำเพลงครับ ดูครับ นี่ครับ ดูตังค์แบงค์ร้อยครับ อันเนี้ย100เดียว ครับผม วันเนี้ยผมมีตังค์อยู่100เดียวครับผม ดูไปครับ มันขาด มันเสียใช้ตังค์ไม่ได้ ผมอดค่าข้าวไปมื้อหนึ่งครับผม100มันมีประโยชน์หลายอย่าง ซื้อข้าวสาร ซื้อไข่ต้ม ซื้อมาม่า ซื้อปลาป๋องได้ครับ นี่ครับ วันนี้จะมาทำยากลให้พวกคุณดูครับ ใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ครับ นี่ครับ100ครับ ดูครับ นี่ครับ เริ่มเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ ตังค์100ครับ ดู นี่100ครับผม100ครับ ดูครับ นี่มันไม่เป็นไรครับ ดูตังค์100ครับ นี่ครับ เนี่ยครับ ตังค์100ครับ โอเค เดี๋ยวทำยากลให้ดูครับ นี่ เดี๋ยวผมจะเอามีด ไปใส่ตังครับ นี่ครับ นี่เห็นไหมครับ นี่ครับ เข้าข้างในครับ ไม่ได้อยู่ข้างนอกครับ ดูครับ นี่ดูครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ไม่ได้หลอกครับ นี่ครับ ผมจะเอามีดแทงตังครับ ดูครับ นี่ครับ ดูครับ นี่เหลี่ยมหน่อยก็ได้ นี่ครับ นี่เหลี่ยมหน่อยครับ โอเคครับผม ดูครับ ดูครับ นี่ครับ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่นะครับ โอเค ดูครับ นี่ครับ ดูครับ เหลี่ยมหน่อยครับ เนี่ย เดี๋ยวจับก่อนครับ จับให้มั่นก่อน นี่ นี่ เข้าไปในตังครับ นี่เข้าไปในตัง เข้าในตังครับ ไม่มีครับ นี่ครับ ไม่มีครับ โอเคครับ โอเค นี่ครับ เข้าในครับ แล้วเดี๋ยวเอาดาดแผ่นเนี้ยครับ ดาดแผ่นนี้ เดี๋ยวเข้าไปครับ โอเค เข้าไปครับ ดูครับ นี่ครับ ดูครับ นี่ครับ ดูครับ นี่ครับ จับตาดูไว้ครับ จับตาดูไว้ครับ อยู่กลางครับ นี่ครับ อยู่กลางครับ ดูดูครับ เอาครับ เริ่มแล้วครับ ดูครับ เริ่มแล้วครับ นี่จับมั่นก่อนครับ นี่จับมั่นก่อนปุ๊บ ดูครับ จับมั่นก่อนครับ ดูดูครับ จับมั่นก่อนครับ ดูครับ มีตังค์100ครับ ดูครับ เนี่ยดูครับ ดูครับ แป๊บนึงครับ โอเคโอ้ย โอเคครับ ขาดแล้วครับ นะครับ เอา เสีย ตังขาดเลยครับ ดูครับ จบเลยครับ นี่ครับ ไม่เป็นไรครับ ครับยากลครับ100ครับ นี่ครับ ไม่มีขาดครับ ดูครับ นี่ โอเค ครับผม นี่ครับ นี่ครับ ตังค์ใช้ได้ครับ ครับ ใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ครับ ใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ครับ นี่ครับ ใช้ได้เหมือนเดิมครับ นี่ครับ โอเค เยี่ยมครับ กดไลค์กดแชร์ครับ ขอบคุณครับ